เลือดอีกตัวหนึ่ง กำลังหาเส้นหาเส้น หาเส้นนูนๆ ต้องจับเส้นดูว่าเส้นไหนนูนๆ หาเส้นไม่เจอ ต้องจับ แกะให้คอเชิดขึ้น ได้หาเส้นง่ายๆ เจอแล้วเจอเส้นแล้ว
วานเลยลูกหมอ ผมยาววานเลยครับ วานเลยครับเดี๋ยวจะถ่ายวิดีโอส่งหลานย่ากับเก่งด้วย ขยันเสร็จเลยค่ะเลยว่าหา
เวลาจับต้องล็อกหูให้ดีครับ
<laughs> นี่คือแพะมันสะบัด เสร็จแล้ว จับและบิดคอนะคะฉีดอันนี้กำลังจะ
อ่า
อะไรนะเจาะเลือดแพะ
อ่า อ่านี่นะบิดคอ
บิดคอ
นี่สังเกตเส้นเลือดมันจะปูดขึ้นเนี่ย
เดี๋ยวจะถ่ายใกล้ๆนะ
เห็นไหม เส้นเลือดเนี่ยมันจะปูดขึ้น
เส้นเลือดจะปูดต้องจับหาเส้นเลือดที่ปูด
เนี่ย แล้วก็กดมันจะนิ่มๆ
โอเค
กดแล้วมันจะนิ่มๆเวลาแทง ก็จะแทงส่วนขึ้นตามเส้นเลือด ส่วนขึ้นเนี่ยกดมันจะนิ่มๆกดมันจะนิ่มๆเส้นมันจะพองนิ่มๆข้างคอตรงเนี้ย
เห็นไหมคะ
แล้วก็แทงเข็มส่วนขึ้น
ส่วนขึ้นไปเลย
ส่วนขึ้น แล้วก็ดูดออกมา3 cc
ประมาณ3 cc นะ โอเค
โอเค
แต่น้ำมันไอ้
มาใกล้ๆหน่อย เนี่ยเวลาจับ เส้นเลือดมันจะขึ้นนูนๆนะมันจะพองขึ้น เส้นเลือดมันจะพองขึ้น
ค่ะ
อ่ะเอามือกดแล้วก็เส้นเลือดจะพองขึ้น
มือกด
จับคอเชิดหน้าบิด
จับคอเชิดหน้าบิด ไม่ใช่ไม่ต้องหรอกไออันนี้ นะ
ก็ กำลังจะเจาะเลือดนะจ๊ะ
เจาะถูก
ได้เลือดลงแล้ว
แม่เอาไอ้นี่มาหน่อยกด
น้ำแมงโกจ้า
<laughs> นี่เขาจะเป็นแบบนี้ เขาจะหา นี่ฉีดอะไรคะ
ปากเท้าเปื่อยครับ
อ๋อปากเท้าเปื่อย
กี่ซีซี
ฉีดปากเท้าเปื่อยต่อ
กี่ซีซี2 ซีซี
2 ซีซี